สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับลาวสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 13 กันยายน 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 7 ตัวรองก็คือ 1 กับ 5 ก็ 0 0 0 1 0 5 0 6 0 7 0 9 7 0 7 1 7 3 7 5 7 7 7 9 0 5 1 5 1 7 3 5 7 9 1 5 แล้วก็117 แต่อี 00เนี่ยเพื่อนๆต้องซื้อเป็น 100 เด้อเลขมันมาแบบนี้นะ เราจะหาไว้ไม่บอก 100 เลข 100 อ่ะ ต่อไปลาวสามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 7 ตัวรองก็คือ 6 กับ 9 30 31 35 36 37 39 70 71 73 75 77 79 396 379 795 735 แล้วก็ 173 เนาะ จับคู่ก็ 3663 3773 3993 6996 9779 นะ อันนี้ก็จับคู่ก็ 00 01 10 05 50 07 70 75 57 7117 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางเนาะ อย่าลืม เมื่อคืนลาวสามัคคี VIP ของเราไปเข้าลาวเฉพาะกิจ 3 ตัวตรงๆเด้อ 2 ตัวบนล่างนะ จับคู่ 4 ตัวนี่เลข 4 ตัวกับ 4 ตัวทั้ง 4 แนวทางนะคะ มาตั้งอันไหนตรงกันก็จด ต่างกันก็เพิ่มเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ เชื่อเราเด้อ เพราะว่าเราเป็นคนคำนวณออกมาเลขมันจะสลับกันสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ